สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หลังจากสมือมีลงแต่คลิปเดียวนะครับผม มื้อนี้ลงคลิปยาวแน่ลงสตรีมแน่นะครับ อ่า มาเบิ่งลูกไส้ครับผม เนี่ย ตั้งท่าสิออกเวียกแล้วครับนี่ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ผมจะเอาลูกไส้ผมนะครับ ผมลูกรักของพ่อเนี่ยฮะ คันนี้เลย ลูกรักของพ่อคิดถึงหลายคิดฮอดหลายนะครับ นี่อยู่ด้วยกันมาสองปีนะครับ ผมนี่ เดี๋ยวคืนนี้สิเอาออกนะครับ ผมเอาออกไปที่ หลักสี่นะครับ คันนี้ เดี๋ยวออกไปที่หลักสี่นะฮะเพราะว่าคันนี้เพิ่นมีใบมีดครับ คันที่ขับซุมือบ่มีใบมีดพี่น้องเอ้ยดงเดงดงเดงอยู่ ยางเมืองรอบคันนะครับ ยางครั้งนี้ก็ยังสู้สีอ่อนๆวะ ยางข้างนี้สีอ่อนๆนะ รถก็ยังหลายคันอยู่ครับผม สำหรับล้อยางนะครับ ผม เตรียมออกงานกันบ้านนะครับ เขามากกับหลายนะครับ ออกงานกับหลาย ฮะ บรรยากาศรอบๆครับผม ผมสำราญล่างนะ ขยายซุ้มนี้มันมาจากไสได้ครับพี่น้องมาจากแท็กรถแมคโครครับผม เอารถแมคโครล้อแท็กออกไปทำงานนะครับรถแมคโครล้อแท็กแน่ล้อยางแน่นะครับ ผมออกไปแล้วก็มาแซะออกนะครับแซะออกเมืองกองพี่น้อง โอ้ ปวดครับ สำรวจเบื้องรถเบื้องล่าครับผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้มากกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมถูกอกถูกใจสับกระดิ่งนะครับเพื่อบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ